เอาสวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ GakaXP1 นะครับ วันนี้เราจะมา React Story เก่าที่เราเคยลงนะครับ ว่าลงอะไรไปบ้างตั้งแต่สมัยเด็กจนถึงตอนโตครับ ตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่เอามาดูคลิปแรกกันเลยนะครับ รูปอะไร อ่ะขออภัยประสบการณ์ในการเล่นวิดีโอนี้ เป็นรูปลูฟี่ครับ รูปลูฟี่ครับนี่ลงสตอรี่27 ตุลานะครับ 2000 กี่ไม่รู้อย่า <laughs> หน้าอย่างนี้นะหน้าอย่างนี้หน้าอย่างนี้ครับ มาดูรูปต่อไปนี่ใส่เสื้อสีส้มครับ เป็นเสื้อลิง เสื้อลิง จะเป็นรูปลิงอยู่ในป่า อันนี้ดูไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่มืดจัดเด้อาจารย์เนี่ยดูปัจจุบัน <laughs> ถอดแว่นถอดแว่นถอดแว่น นี่ อันนี้ก็รูปตั้งแต่สมัยป.4 เลยครับ รูปตั้งแต่ป.4 ซื้อโทรศัพท์มาแรกๆ แล้วเราก็มาหัดทำรูปนะ นี่รูปหัดทำตอนแรกนี่อย่างเท่เชดโคตรเท่นี่รูปหัดทำตอนแรกโบอันนี้มันจะเป็นแอปที่แบบเอาสติกเกอร์ใส่ลงไปนะมีตัวละครให้เลือกอยู่ครับไปอันต่อไปเลย คลิปเด็กหัวฟูครับ อันนี้รูปผมสมัยโคตรเด็กเลยครับ อันนี้รูปสมัยเด็กมาก โอ้ยหัวยังฟูเป็นซูเปอร์ไซย่าเลยอันนั้นมาต่อไป
มาเห็นกับตา
ลงรูปบาร์บี้แต่ตอนนั้นน้องเล่นโทรศัพท์นะน้องเล่นโทรศัพท์แล้วก็เล่นวาดรูปบาร์บี้แล้วมันก็กดแชร์มันลงสตอรี่โอ้ยป๊าดคือเป็นเวรกรรมแท้นอเพื่อนยังถามสนุกไหมไม่ช่างแล้วมาดูรูปเดี๋ยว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 อันนี้ก็จะเป็นคลิปโรนัลโดที่หัดตัดแรกๆนะครับหัดตัดแรกเลย หัดตัดเลยอ่ะเพิ่งมาหัดตัดเลยอ่ะนะครับตัดคลิปโรนัลโดตัดยังไงให้เห็นไม่เห็นหน้าโรนัลโดแล้วมาคลิปต่อไปอันนี้ก็มาหัดตัดแรกๆเลยนะครับเนี่ยเอาคลิปคนอื่นบันทึกคลิปคนอื่นมาแล้วใส่รูปเฮ้ย อันนะครับ ทุกคนเป็นเหมือนผมไหมก็ทำน้ำอุ่นบ้านคนอื่นก็จะเป็นฝักบัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่บ้านผม ต้มเอาเองครับ ไปกันต่อ มันลงเยอะอยู่นะเนี่ย เราลงสตอรี่เยอะอันนี้ก็มา Free Fire ตัด Free Fire อันนี้ทำคลิป Free Fire
ไม่เคยจะถามกันสักคำ
ไม่เคยถามกันสักคำ
อยากอยู่ที่ฉันบ้างละกัน
ถ่ายกับเพื่อนอีกสองคนนะ เอ้า พร้อมอีกจัง โอ๊ยไม่ใช่ดิ พร้อมยังอีก20วัน สงกรานต์อีก20วันสงกรานต์นะ เลยอันนี้เริ่มตัดเป็นนะครับ อันนี้เริ่มตัดเป็น ตัดที่เลยเนี่ย ตัดที่เลยเนี่ย ตัดวันสงกรานต์เนี่ย เอามาตัดคลิปมาคลิป Free Fire อีกแล้วนะครับ มาดูกัน เล่นตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้จำไม่ได้นะ มาดูกัน เท่โคตรเท่ โอ้โหบอกเลยตัดคลิปนี้โคตรแหลกอ่ะ คลิปนี้แหลกจัดอ่ะ คลิปนี้ตัดโคตรแหลกแบบตัดแหลกจนแบบยังตัดไม่เสร็จเอาลงเลย อะ นี่ มาดูนะครับ ช่วง เมษาหน้าร้อนแต่โลกเอ้ย เมษาหน้าร้อนแต่โลกบั๊กเป็นหน้าหนาวช่วงนั้นโคตรหนาวอ่ะ เมษาอะไรฝนโคตรหนาวอ่ะ ฝนตกด้วย โคตรหนาวจริง แต่ ดูครับห่มผ้าเต็มเลย จริงครับผมห่มผ้าอย่างนี้อย่างเยอะเลย โอ้โห มาคลิปต่อไป เดี๋ยว นักฟุตบอลที่ผมชอบอันนี้ก็ตัดเองนะ ที่ผมชอบ อย่าโคตรเท่ โรนัลโดครับ ไปกันต่อ ถ้าการเรียนเป็นกีฬาโอ้ไอ้นี้น่าจะป.6 แน่นอน แม่งติวทั้งวันเนี่ย ติวตั้งแต่7 โมงเนี่ย ดีไม่ดีบางทีไม่ได้เข้าแถวด้วยซ้ำถ้าไปเร็วอะ ถึง5 โมง ช่วงนั้นติวโหดมากครับ โอ้เหรียญเต็มครับโอ้เหรียญเต็ม ไปดูกัน อ๋ออันนี้คลิปน้องฝากครับ น้องฝากลงสตอรี่แอดสรวิทย์นะครับ เจครับสรวิทย์ซ่อนเกนเจ
ปล่อยเธอขยับโยกย้าย
ไปกันต่อครับ คลิปไปทัศนศึกษา อันนี้คลิปป.5 หรือเปล่านะป.6 ป.6 คนไม่ครบนี่ครับมีปาล์มพันษาสติกสุด สุทธิศิลป์แอดครับ ไปดูกัน อันนี้เบอร์หน้าหลุด <laughs> หน้าไอ้สา <laughs> ไปกันเนาะ อันนี้คลิปอะไร เอ้ยเดี๋ยวนะ คลิปนี้เราก็ถ่ายตามเบอร์6ครับ มาดูเป็นไง
Hi, I'm Bloody J.
เช
I'm an addict.
ด
Molly, lean, weed, yes, I
สมัยปากอมชมพู ปากอมชมพูครับ อันนี้ลงแมนยู สมัยนั้นโรนัลโดอยู่ครับ ผมชอบแมนยูมากโรนัลโดอยู่ ไอช่วงที่โรนัลโดย้ายมาแมนยูอะจากยูเวนตุสอะ มาดูคลิปต่อไป Happy birthday to me มันเกิดผมนะครับ ก็มี มาแล้วครับ ไปกันต่อ อันนี้ตัดทรงนักเรียนหัวเกรียนจัด ตอนนั้นไปที่ร้านช่างตัดผมนะครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ไปกับย่า ผมบอกว่าขอลองทรง ขอลอง ไม่ใช่ดิ ขอลองทรง เออ ขอลองทรง ย่า เอาทรงนักเรียน เอาสั้นๆเลย เรียบร้อยครับ หัวเกรียนอย่างนี้เลย ไปดูไง นี่ครับ ตอนนี้ผมยาวแล้วนะครับ
All deserve.
ไป อันนี้ชิวเฮาส์จัดเลย ถ่ายรูปรถจักรยานเนี่ย แต่ก่อนชอบนั่งเล่นถนนใหม่มากนะ ถ่ายรูปรูปรถจักรยานอีกแล้ว รถจักรยานแม่บ้าน ที่ฉันเคยโซ่ตกมาบ่อย รถจักรยานแม่บ้าน
อยากจะทัก
นะครับไอ้นี่มาทรงดุนะครับ ใส่แว่นเอ้ยเอฟเฟกต์ใส่แว่นหนวด
ไม่รู้จะตอบ หรือเปล่าไม่ได้คุยตั้งนานผมก็คงไม่ได้ข่าวถ้าเราได้คบกัน
ไปกันเนาะ นี่ลงอะไร อ๋อ เรียวต้องปวดหัว มาเป็น นักบอลดีกว่า เพื่อนบอกไอเด็กเลวคำตอบคืออะไรวะ ครับผมเด็กเลว <laughs> เด็กเลว ไปกันเนาะ เย้ อันนี้ลงสตอรี่ ถ่ายห้องคอม ใส่แว่นเก็บทรง สมัยนั้นไม่มีสิวเลยนะตอนนี้มีสิว เอามา Happy Birthday อีกแล้ว
We all deserve the truth.
ไปกันต่อ อันนี้ <laughs> น่าจะเหงาถ่ายเลย เดียวเราก็ผ่านมา1 ปีแล้วลงสตอรี่น้อยอยู่นะเนี่ย ไปดูกันต่อ
เธอทำฉันนั้นน่าเชื่อ
อันนี้เป็นเล่นที่สวนน้ำนะก็ถ่ายหน้ายิ้มโคตรหลุด <laughs> หัวโล้นด้วยบวชมาใหม่ๆ
เมื่อตอนเธอมาเธอบอกไม่อยากให้ใครคนอื่นได้รู้
ไอกระดูก
I'm too
ไหนไปดูนี่ ไอ้นี่เทรนนี้แม่งฮิตมากเลยนะแต่ก่อน เอารูปเด็กมาแล้วก็เอามารูปปัจจุบันมาใส่ ดูครับปัจจุบันเป็นไงเพิ่งบวชมาใหม่ๆหัวโล้นแน่นอน แล้วตอนนี้สิวขึ้นแบบเต็มหน้าผากนะตรงจมูกมี ยังไม่มาตรงแก้มตรงคางนะครับ ไปกันเถอะ อันนี้มา อันนี้ตัด skinhead แล้ว
Wake up stressed, but I know I'm blessed. Turn my head.
อันนี้ลงรูปรถ ไปดูไฟเกนเบโนอันนี้มันร้องถูกไหมวะเพลงมันร้องอย่างเงี้ย น่าจะร้องผิดนี่เรา เล่น RV เจอเม็ดส้มมะ สุ่มมาเจอเม็ดส้มเฉยอันนั้นแรงอะไรวะแรง ใดไปเล่นกับแรงคอนหรือเปล่าวะไปเจอเม็ดส้มกับเม็ดเขียวอะแก๊กเม็ดส้ม ภาพมันอาจจะเบลอมองไม่ค่อยเห็น มันรูปสมัยเด็กอีกแล้ววะมาดูกัน รอเซอร์กลับมานะ โอ้โหดูเส้น แม่ผมตัดผมให้ กันเส้นอย่างใหญ่อะฮะ ดูปัจจุบันครับ เราจะอดีตดิ อันนี้ผมยาวจัดเลยถ้าเหมือนมินเนี่ย ไปต่อครับ ถ่ายกับเพื่อนนี่
รอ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 อย่างผม
<laughs> รออย่างคุ้มนะครับ
แล้วใครจะทนไหวเล่า
จากนั้นเดินเดินเดินอยู่ดีๆปะถ่ายรูป
ความน่ารักของเธอ
เทสกล้อง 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 เทสเอฟเฟกต์ อันนี้ไปเจอตู้มาลองกองแกงอยู่ในตู้เสื้อผ้าพ่อเอามาใส่ดิ ใส่ถ่ายรูป
สวัสดีเขาไปเป็นมะเร็งกิงกอง
ปลอม
เมื่อไหรดอกฟ้าจะ
เฮ้ยอันนี้ลงหลาย story นะ อันนี้ วันแม่นะครับวันนั้นวันแม่ก็ลงรูปพ่อแม่ครอบครัว ขนลุกขนลุกเลยขนลุกอะไรเนี่ยนะมองท้องฟ้า
เมื่อไหรดอกฟ้าจะมองดูมาวัดอยากให้เธอต้องการฉันวอนในสวงสวรรค์ส่งเธอเป็นของขวัญลงมาหาฉัน
เไปกันต่อ ต่อไปก็อันนี้ถ่ายกับเพื่อน
ผมทำแต่เธอเวลาผมไม่ได้มีและเธอก็อย่าเพิ่งเก็บไปคิดว่าผมเป็นคนไม่ดีคนที่เธอเกลียด
เห็นไหม ผมมันไม่เท่ากันแล้วเนี่ย เพราะงั้นตัดทรงนักเรียนตอนแรกหน้าม้ามันจะยาวกว่า หลังสั้นแล้วมันจะฟูอะ
วันนั้นมันจะพิสูจน์ให้ดูทุกเพลงที่เขียนมันมีความหมายที่อยากให้เธอได้
ไอ้ที่มาลง เฮ้ย โห อันนี้น้องถ่ายให้ถ่ายแบบ หยิบกล้องแบบ <coughs> หยิบกล้องแบบมือไม้อ่อน กล้องเอียงแต่ว่ารูป ใช่ไหมเอามาลง ไม่มีรูปลงไม่ได้ลง story นะนี่เอ้ยไอ้นี้เอฟเฟกต์โคตรโคตรเนียน มันชื่ออะไรวะ มันชื่อเอฟเฟกต์มันชื่อแอปอะไรนะ Snake อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้แอปสีเหลืองๆอ่ะ เอฟเฟกต์หัวโล้นโคตรเนียน ใครก็คิดว่าหัวโล้น <laughs> หยอก อันนี้ ไปดูบอลครับไปดูบอล อะไรวะบุรีรัมย์แข่งกับสุรินทร์ซิตี้ เสียดายนะเจชนาธิปไม่ได้ลง เกือบมาถึงช่วงปัจจุบันแล้ว มาถึงกัวกาเนี่ยนะครับเกือบมาถึงปัจจุบันแล้ว อันนี้ครับลงกับน้องเกมที่เจอนะครับ ไม่มีเพลงอ่ะ ไปกันต่อ นี่ ผมนี่งงเลย นี่ มาเจอ เนี่ยผมไม่ได้จัดฉากอะไรเลย แม่งกินก๋วยเตี๋ยวแห้ง อยู่ดีๆมาเจอลูกชิ้นอย่างเงี้ย ผมนี่งงเลย อะไรวะเนี่ย ไปกันต่อ นี่เก็บมาใกล้ปัจจุบันแล้ว นี่มันปลอมเกินนะ ผมต้องปิดหน้า ขาวเกินไม่ใช่หน้าจริง ยัง อ่ะ อันนี้มาถึง อันนี้คือ skinhead เกือบทั้งหมดครับ เพื่อน คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ มีร้าน มีคนมาตัดผมมาคือตัดผมฟรีให้โรงเรียน แล้วพวกผมก็เป็นหนูทดลอง ใช่แล้ว <laughs> แล้วเพื่อนก็ท้าว่าถ้าตัด skinhead อ่ะ เดี๋ยว เอ้ย ไม่ใช่ดิ ผมบอกเพื่อนว่า ถ้าตัด skinhead เนี่ย เดี๋ยวตัดตามเลย เออ แม่ง ผมมันยาวกว่าเนาะ แม่งถึงจมูกแม่ง คิดว่าแต่จะไม่กล้าตัดที่ไหนได้ แม่งตัด ต้องรับคำท้า เออ คนอื่นก็ตัดด้วย <laughs> เท่เลยครับ เท่เลย มาดูหน้า skinhead เต็มๆ นี่
ไม่หล่อไม่สิทธิ์ไม่คลา
นี่มาดูเหมือนไม่ค่อยมีสิวเลยนะ ยังไม่มีเอฟเฟกต์ครับ อันนี้งานโรงเรียนจัดชุดรีไซเคิล นี่ 3/1 ทำ 4 ชุดเลยหรือเปล่า 3 ชุดเหรอ เออ 4 ชุด 4 ชุด 3/2 ครับ มีทุงๆ แล้วก็กระสอบ 2 ตัว แล้วก็อันนี้อะไร เสื้อรีไซเคิล ก็เสื้อรีไซเคิลทั้งหมดนั่นแหละ เท่ครับ เท่อยู่ครับ เสื้อรีไซเคิล ไปกันต่อ โอเค เหลืออีก 2 คลิปสุดท้าย คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมโหลด RV มาใหม่ๆ ไง แล้วไม่ได้ดาวน์โหลดทรัพยากรหรือเปล่าวะ มันเวล 7 ปุ๊บ แล้วแม่งเวลเป็น 71 เลย โอ้โห นักแข่งระดับโปรลีกครับผม เวล 71 นะครับ มาดูอีกคลิปหนึ่ง ไปเตะบีบีครับไปเตะบีบี เราก็ยิงไปเตะบีบีทั้งหมดที่เคยไปยิงแค่3ลูกครับ ยิง3ลูก อันนี้มาคลิปลูกนี้ผมคิดว่าผมน่าจะยิง สวยสุดแล้วมั้งที่คิดได้มีแค่3ลูกอะ ไม่ได้ยิงนานเลยยิงไม่เข้าดิ มาไปดูกัน
เนี่ยยังอยู่ที่มาคอนเทนต์แล้วเนี่ยจะสวนได้หรือไม่หรือ
ส่งบอลมา แตะหนึ่ง แตะไป
ยังไงยังได้อยู่ครับที่เจอรี 82 เยล
แล้วก็สับหนึ่งสับหนึ่งสองแตะไป
เยลโก้โอ้โหแล้วล็อกเซฟมาอือหือขาอ่อนเล
แต่ลอดด่างแม่เมื่อกี้แล้วก็ยิงประตูลอดด่างเลย
ย นี่ครับโดนลอกแซดตั้งแต่เซนเตอร์แบ็กแล้วก็ฮอดประตูครับผม ถึงกับเข่าสุดเลย ครับ
เอาหมดแล้วครับ แต่เรายังมีอีกเฟสหนึ่งถ้าอยากจะดู บอก EP 2 เดี๋ยวผมมาทำแน่นอน วันนี้ขอตัว เซบอย tomorrow ทุย tomorrow อะไรเนี่ย เซมอยไซไมทุยเซมอยไซไมทุยปิดใหม่ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้ามีคนดูนะถึงแล้ว EP 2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  คอมเมนต์ว่า EP 2 เดี๋ยวผมจะมาทำอีกเฟสหนึ่งแน่นอน เราดูไปกัน